กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ rom-com แฟนตาซีอย่างเรื่อง Hanson and the Beast ลิขิตหัวใจของยัยปีศาจจะเป็นอย่างไรเมื่อชายหนุ่มที่กำลังตกอยู่ในภาวะเป็นหนี้มหาศาลตั้งใจจะใช้วิธีจีบผู้หญิงรวยเพื่อหาเงินใช้หนี้แต่แล้วทุกอย่างกลับต้องเปลี่ยนไปเมื่อในวันนัดเดทเขาได้พบกับหญิงสาวแสนงามที่ก็ดันเผยตัวว่าเป็นปีศาจจิ้งจอกและกำลังออกตามหาตัวของเขามาทั้งชีวิตด้วยเรื่องบางอย่างความชุลมุนสับสนที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ระหว่างโลกปีศาจกับโลกมนุษย์จึงได้เริ่มต้นขึ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลย และก่อนที่เราจะได้ไปตะลุยอาณาจักรของนางจิ้งจอกนั้นวันนี้ก็มีเกมแต่งตัวจำลองชีวิตที่เล่นใหญ่อลังการกลับมาอีกครั้งอย่าง Life Makeover ซึ่งเราสามารถสร้างตัวละครออกมาได้แบบไม่ซ้ำใครไม่ว่าจะเป็นโครงหน้าคิ้วตาจมูกปากและลำตัวในส่วนต่างๆก็ทำมาให้เราได้ออกแบบอย่างละเอียดสุดๆซึ่งในตอนนี้ทาง Life Makeover ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ภวังค์แห่งจิ้งจอกด้วยชุดระดับ6ดาวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจิ้งจอก9หางคือแบบเห็นแล้วจึ้งไม่ไหวเพราะไม่เพียงแค่ความสวยงามของชุดและตัวละครเขายังได้สื่อความหมายถึงสัญลักษณ์แห่งโชคลาภเอาไว้โดยการนำกลีบบัวมาผสมผสานเข้ากับจิ้งจอกเก้าหางจนเกิดสไตล์ใหม่แถมก็ยังคงเสน่ห์ของนางจิ้งจอกเก้าหางเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์อะไรมันจะเข้ากันได้สุดๆขนาดนี้เนี่ยและที่เป็นไฮไลท์ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการเปลี่ยนลุคได้2แบบภายในชุดเดียวไม่ว่าอยากจะจัดลุคจิ้งจอกคุณหนูก็สามารถเปลี่ยนเป็นหางฟูนุ่มนิ่มหรืออยากได้ลุคสาวแซ่บก็เปลี่ยนเป็นหางเคลือบสีสันไปเลยสิคะมีหนำซ้ำเขายังเพิ่มในส่วนของเอฟเฟกต์ที่ติดมากับชุดเซตสุดพิเศษนี้ด้วยซึ่งนั่นก็คือจิ้งจอกตัวน้อยโปร่งแสง3ตัวที่หมุนรอบตัวเราอยู่ตลอดราวกับเป็นสัตว์เลี้ยงผู้พิทักษ์แสนน่ารักของมันต้องมีแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะเพราะกิจกรรมนี้เขาจัดแค่วันที่ 10 ถึง 30 เมษายน 2567 นี้เท่านั้นช้าหมดอดแบบน่าเสียดายสุดๆไปเลยหรือใครที่อยากมีตัวนำโชคนำใจให้แม่จิ้งจอกเก้าหางดลบันดาลพรก็มีเซตนี้ติดตัวเก็บเอาไว้ก็แอบเก๋ไปอีกแบบด้วยเหมือนกันนะสายมูก็มาจ้ามาปลดปล่อยจินตนาการไร้ขีดจำกัดสนุกกับไลฟ์สไตล์สุดอิสระได้แล้ววันนี้ที่ Life Makeover ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android หรือจะเลือกคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วมาเจอกันในเกมนะคะ
セルビ。
เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังหนีอะไรบางอย่างจนได้พลาดท่าพลัดตกลงจากตึกก่อนที่เสียงบรรยายจะเล่าบอกว่าสมัยก่อนมนุษย์กับปีศาจถูกห้ามไม่ให้อยู่ร่วมกันโดยที่โลกของปีศาจนั้นจะมีองค์กรหนึ่งที่เรียกว่าสำนักงานดูแลปีศาจทำหน้าที่สำคัญคือการป้องกันไม่ให้ปีศาจแปลงร่างในโลกมนุษย์หรือติดต่อคบค้าสมาคมด้วยจากเหตุผลที่พวกเขาอ้างว่ามันเป็นการป้องกันสายเลือดอันศักดิ์สิทธิ์ของปีศาจจนกระทั่งวันหนึ่งทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อหยวนซวยหนุ่มวัยกลางคนรูปร่างหน้าตาดีได้นัดบอดกับสาวเศรษฐีนีผ่านแอปหาคู่ซึ่งหยวนก็มีประวัติทำอาชีพเป็นคนดูแลช้างในสวนสัตว์แถมก็ยังเคยเป็นอดีตนักแสดงตัวประกอบตกอับอย่างที่เขาก็ได้คาดหวังแต่งงานกับสาวใหญ่เพื่อหาเงินมารักษาพ่อที่ป่วยในโรงพยาบาลจิตเวชและใช้หนี้ที่ตัวเองก่อขึ้นก็เท่านั้นขณะที่หยวนก็ได้เสนอข้อตกลงว่าเขาจะยอมแต่งงานกับสาวอ้วนเศรษฐีนีภายใต้ข้อแม้ที่จะไม่ขอมี something กับเธอ ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้นัดบอดในครั้งนี้พังไม่เป็นท่าไปในที่สุด แต่หลังจากที่ผิดหวังได้ไม่นาน หยวนซุยก็ได้โอกาสนัดบอดกับหญิงไม้ที่ก็มีทรัพย์สินกว่า100 ล้าน ผ่านในหน้าแอปหาคู่ที่ก็ดูจะสนิทสนมกับหยวนเป็นอย่างมากแต่แล้วระหว่างที่กำลังรอคู่เดทในร้านคาเฟ่ที่ได้นัดกันเอาไว้ จู่ๆก็มีสาววัยรุ่นแสนสวยคนหนึ่ง ได้เข้ามาอ้างบอกว่าเป็นคู่นัดบอดของเขา โดยที่เธอก็ได้พยายามบอกว่าตัวเองมีชื่อว่าเสี่ยวไป พร้อมกับเร่งกระดกน้ำจากโหลปลาด้วยความกระหายเป็นอย่างมาก ท่ามกลางความงุนงงของหยวน ที่ก็ได้เปรียบเทียบหน้าตาของเธอ กับรูปประวัติคู่เดทที่ได้มา อย่างที่มันก็ดูจะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่ จากนั้นหญิงสาวก็ไม่รอช้าที่จะบอกว่าเธอกำลังตามหาเขามาตลอดทั้งชีวิต แต่ไม่ทันที่จะได้พูดอะไรต่อ แก๊งทวงหนี้รายใหญ่ของหยวนก็ได้บังเอิญเข้ามาในร้านพอดีทำให้ชายหนุ่มต้องเร่งหนีไปหลบอยู่ที่ห้องน้ำแต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับได้อยู่ดี จากนั้นหยวนก็เริ่มถูกข่มขู่ด้วยความโหดเหี้ยม และก็ทำให้ได้รู้ว่าก่อนหน้านี้หยวนซวยได้กู้เงินนอกระบบไปทำหนังของตัวเองตามความฝัน แต่มันก็ไปไม่รอดจนเขากลายเป็นคนล้มละลายทำให้ชีวิตของหยวนต้องพยายามตามหาหญิงสาวที่มีฐานะ เพื่อหวังแต่งงานและนำเงินของพวกเธอมาใช้หนี้ให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งหลังจากการข่มขู่ได้จบลง เสี่ยวไปหญิงสาวคนเดิมก็ได้เข้ามาที่ห้องพักของเขาในสวนสัตว์ท่ามกลางความประหลาดใจของชายหนุ่มอีกครั้ง ที่ก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร และมาที่นี่ได้อย่างไร ขณะที่เสี่ยวไปก็พยายามเล่าบอกว่าตัวเองคือจิ้งจอกสีเงิน ที่หยวนเคยได้ช่วยเธอเอาไว้สมัยยังเด็ก แต่สิ่งนี้ก็เหลือจะเชื่อมากเกินไปหน่อยทำให้หญิงสาวจึงได้ชี้เป้า พูดถึงรอยแผลเป็นที่ถูกน้ำกรดตรงหน้าอกของเขา ก่อนที่ภาพจะได้ย้อนกลับไปสมัยที่หยวนยังเด็ก เขาได้เข้าไปช่วยลูกจิ้งจอกเงิน ที่อยู่ในการดูแลของสวนสัตว์ ระหว่างที่มันโดนเด็กมนุษย์คนอื่นกำลังกลั่นแกล้ง โดยการสาดน้ำกรดใส่ จนเด็กชายหยวนได้ถูกลูกหลงเสียเอง ซึ่งมันก็ตรงกับคำบอกเล่าของเสี่ยวไปไปอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นเสี่ยวไปก็ได้เล่าบอกด้วยความตื่นเต้น ว่าในตอนนี้เธอเพิ่งได้วีซ่าให้อยู่บนโลกมนุษย์ และตั้งใจจะตอบแทนบุญคุณของหยวน โดยการที่จะแต่งงานกับเขา ขณะที่ชายหนุ่มก็เริ่มหวาดกลัวปนสับสนด้วยความไม่ไว้ใจ เสี่ยวไปจึงได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ก่อนจะเริ่มซัดเครื่องดื่มไปหลายขวด เพื่อให้หัวใจได้สูบฉีด และกลายร่างเป็นจิ้งจอกเงินตัวใหญ่ ต่อหน้าต่อตาชายหนุ่มที่ก็แทบทำตัวไม่ถูก ซึ่งด้วยความมึนเมาก็ทำให้เธอเริ่มอาละวาดจนหยวนเองก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาอย่างไม่คิดชีวิต และด้วยการแปลงร่างที่ไม่ได้รับอนุญาตในครั้งนี้ ก็ถูกเซ็นเซอร์แจ้งเตือนจับได้ทำให้ทีมสำนักงานดูแลปีศาจที่ก็คอยประจำพื้นที่อยู่จำเป็นต้องเร่งออกตามหาตัวของเสี่ยวไป เพื่อยุติเรื่องทุกอย่างพร้อมกับลบความทรงจำของมนุษย์ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ ซึ่งจิ้งจอกสาวที่หมดฤทธิ์ก็ได้เข้าไปห้ามหัวหน้าหงที่ก็ดันเป็นรุ่นพี่ปีศาจแมวคนสนิทของเธอ ในการไม่ให้ลบความทรงจำของหยวนซวยด้วยคำขู่อย่างไม่ไว้หน้ามากมายทำให้เห็นว่าลึกๆหงก็ดูจะแอบชอบเสี่ยวไปอยู่ไม่น้อย และไม่ว่าเหตุการณ์ไหนเขาก็จะเป็นคนแรกที่เข้ามาช่วยเหลือเธอ เพื่อกันไม่ให้ความผิดที่เกิดขึ้นนี้ แดงไปจนถึงหูของผอ.ใหญ่นั่นเอง เช้าวันถัดมาหยวนซวยต้องตื่นขึ้นท่ามกลางฝูงชน ที่ก็ได้เข้ามาลุมล้อมดูเขานอนหมดสติอยู่กลางถนน ซึ่งชายหนุ่มก็ไม่ได้ถูกลบความทรงจำแต่อย่างใด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เขาเริ่มสับสน ขณะที่แก๊งทวงหนี้ก็ได้บุกเข้ามาเพื่อข่มขู่อีกครั้ง พร้อมกับเสี่ยวไปที่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และสิ่งนี้มันก็เริ่มสร้างความวุ่นวาย จนหยวนซวยที่หมดความอดทน ต้องตะโกนให้ทุกคนได้หยุดทุกอย่างเอาไว้ เพราะเขายังจับหลักกับเรื่องทุกอย่างไม่ได้ แต่แล้วท่าทีของแก๊งทวงหนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไป ซึ่งพวกเขาก็ได้วิ่งหนีแตกตื่นด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่หยวนซวยจะได้สังเกตเห็นว่าในตอนนี้เสี่ยวไปได้แปลงหัวของตัวเองเป็นนางจิ้งจอก เพื่อหวังจะปกป้องชายหนุ่มที่รักด้วยความซื่อสัตย์แต่สิ่งนี้ก็ยิ่งสร้างสัญญาณเซ็นเซอร์เตือนไปอย่างสำนักงานดูแลปีศาจอย่างที่ฮงกับทีมต้องหนักใจอีกครั้งด้วยเหมือนกัน ขณะที่เซียวไปก็พยายามเข้าไปแสดงความรักกับหยวนราวกับเป็นหมาน้อยแสนเชื่อง เพื่อหวังจะได้แต่งงานกับเขาตอบแทนบุญคุณทุกอย่าง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะไม่สามารถขัดต่อคำสัตย์ที่หญิงสาวได้มอบจิตอันแน่วแน่ไว้ให้กับเขาเมื่อหลายสิบปีก่อน ในส่วนของหยวนก็ได้หันไปปฏิเสธด้วยความหวาดกลัวปนรำคาญเป็นในๆเพราะเขาไม่คิดว่ามนุษย์กับปีศาจจะเป็นคู่รักกันได้ เซียวไปที่ได้เห็นเช่นนั้น จึงได้อธิบายทีอัพตัวเอง ว่าเธอคือนางจิ้งจอกอาร์กติกสีเงินหายากเพียงตัวเดียวที่เหลืออยู่ แถมก็ยังเป็นสายพันธุ์ชั้นสูง ที่ก็น่าจะให้กำเนิดลูกๆที่งดงามได้ แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้ทำให้หยวนซวยรู้สึกดีขึ้นแม้แต่อย่างใด ระหว่างนั้นฮงยังคงต้องปกป้องเสี่ยวไป ในการคอยแก้ตัวกับผอ.หยิน หัวหน้าใหญ่ที่สุดของสำนักงานดูแลปีศาจที่เขาเองก็เริ่มจับผิดฮง พร้อมกับข่มขู่ถึงเรื่องเสี่ยวไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าหยินจะไม่อยากให้สายเลือดระหว่างปีศาจกับมนุษย์ต้องมาแปดเปื้อนปะปนกัน หรือพูดง่ายๆว่าหยินเป็นคนข้างเลือดบริสุทธิ์นั่นเอง จังหวะเดียวกันเหล่าลูกน้องของฮงก็ได้เผลอเมาเรื่องของมนุษย์ทำให้หยินไม่รีรอ ที่จะคว้าตัวเธอคนนั้นเข้ามาฉีดยาบางอย่าง และเพียงชั่วพริบตาเธอคนนั้นก็ได้กลายเป็นแมวน้อยตามสายพันธุ์ปีศาจของเธอไปในที่สุดทำให้รู้ว่ายาตัวนี้เป็นยาไว้กลายสภาพเหล่าปีศาจให้กลับสู่การเป็นสัตว์เกือบถาวร เพื่อที่หยินจะได้ควบคุมเหล่าปีศาจนอกรีตที่ไม่ยอมเชื่อฟังเขาเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ ซึ่งมันก็เป็นการข่มขู่ทีมของฮงโดยการเชือดไก่ให้ลิงดู อย่างที่ฮงก็ต้องเล่นละครไปตามน้ำด้วยเหมือนกัน เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าหยวนซวยยังคงนัดบอดเพื่อหวังหาเงินมาใช้หนี้ก้อนโตของเขา แต่แล้วเสี่ยวไปก็ได้เข้ามาขัดขวางทุกอย่างด้วยความหึงหวง และมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกัน เพราะดูเหมือนว่าเสี่ยวไปจะยังไม่เข้าใจวิกฤตของเขา ที่ต้องเร่งหาเงินไปจ่ายให้โรงพยาบาล เพราะพ่อที่ป่วยกำลังจะถูกไล่ออกจากที่นั่น จากการที่หยวนไม่ยอมจ่ายเงินค่ารักษามานานหลายเดือน ซึ่งด้วยความตึงเครียดในครั้งนี้ก็ทำให้เสี่ยวไปต้องเดินหนีจากไปด้วยความผิดหวัง ในส่วนของหยวนก็พลาดเงินก้อนใหญ่จากลูกค้านัดบอดที่ก็เกือบจะทำข้อตกลงกันได้แล้วไปอย่างน่าเสียดาย หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้หยวนก็ถูกกลุ่มชายชุดดำที่นำโดยผอ.หยินเข้ามาเสนอข้อตกลง เกี่ยวกับการที่เขาจะยอมใช้หนี้ของหยวนให้ทุกบาททุกสตางค์และกับการที่หยวนจะต้องฉีดยาบางอย่างเข้าไปที่คอของเสี่ยวไป อย่างที่ชายหนุ่มก็ไม่ยอมรับปากด้วยท่าทางไม่ไว้ใจขึ้นมาทันที ก่อนที่หยินจะได้พยายามเกลี้ยกล่อม มัดมือชกด้วยเงินมัดจำก้อนโต พร้อมคำทิ้งท้ายว่าถ้าหากหยวนทำสำเร็จ เขาก็จะมอบชีวิตที่สุขสบายเกินจินตนาการให้อย่างแน่นอน และสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้หยวนซวยเริ่มลังเลใจ ซึ่งเพียงไม่นานเขาก็ได้เจอกับเสี่ยวไปอีกครั้งที่งานแฟร์ในขณะที่หญิงสาวก็โผล่มาในสภาพคนเก็บขวดขายและไม่รอช้ามุ่งหน้าเข้าไปหาหยวนด้วยเงินเพียงน้อยนิดพร้อมกับเหตุผลที่เธอจะพยายามหาเงินมาช่วยใช้หนี้ให้กับหยวนและกับการที่เขาไม่ต้องคอยไปออกเดทกับสาวคนอื่นอีกท่ามกลางความหนักใจของหยวนที่ก็ถูกสถานการณ์บีบบังคับมาทุกที่ทุกทางแต่ถึงอย่างไรการกระทำของเสี่ยวไปในครั้งนี้กลับทำให้ชายหนุ่มรับรู้ถึงความจริงใจที่เธอมีให้กับเขาขึ้นมาเป็นครั้งแรกจากนั้นทั้งสองก็ได้เริ่มมาพูดคุยกันอย่างจริงจังซึ่งหยวนซวยก็ได้เล่าเรื่องชีวิตที่ผิดพลาดของตัวเองเกี่ยวกับความทะเยอทะยานที่อยากจะทำหนังโดยการแอบเอาเงินเก็บของพ่อไปลงทุนจนทุกอย่างพังไม่เป็นท่าซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อของเขาต้องช็อกกลายเป็นคนสติไม่ดีมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่เสี่ยวไปที่ไม่เข้าใจจึงได้ถามต่อด้วยความสงสัยว่าทำไมหยวนซวยถึงยอมลงทุนมากขนาดนั้นชายหนุ่มหันมาตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอย่างภาคภูมิใจว่าก่อนหน้านี้เขามีแฟนคลับคนหนึ่งที่ก็เชื่อมั่นในตัวเขาเอามากๆจนหยวนอยากจะทำบางอย่างเพื่อให้ตัวเองเป็นดาวรุ่งให้ได้เสี่ยวไปจึงได้ถามว่าแฟนคลับคืออะไรหยวนจึงได้ตอบว่าคือใครสักคนที่คอยชื่นชมเราก่อนที่หญิงสาวจะได้ก้มมาสบตากับเขาด้วยท่าทางจริงจังพร้อมกับคำพูดที่ว่าเธอก็เป็นแฟนคลับของเขาด้วยเหมือนกันและสิ่งนี้ก็ทำให้หยวนซวยมีมุมมองกับเสี่ยวไปต่างไปจากเดิมในทันทีไม่นานเสี่ยวไปก็พยายามหางานที่ได้เงินง่ายมากขึ้นโดยการไปเป็นเด็กเอ็นที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งจิ้งจอกสาวก็ได้พยายามเสนอตัวโชว์การแสดง entertain ต่างๆเพื่อให้ได้เงินจากเศรษฐีขี้เมาอย่างไม่คิดอะไรจากการที่เธอเพิ่งได้มาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์เป็นครั้งแรกท่ามกลางสายตาของหญิงสาวคนหนึ่งที่ก็ดูเหมือนจะเป็นปีศาจด้วยเหมือนกันแต่แล้วจังหวะเดียวกันหยวนซวยที่เพิ่งได้รับรู้ว่าเสี่ยวไปกำลังมาทำงานแบบนี้ก็ได้บุกเข้ามาพาตัวของเธอออกไปด้วยความหัวร้อนเป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะได้ข่มขู่เล่าเรื่องของผอ.หยินในการฉีดยาแลกเปลี่ยนกับเงินมหาศาลเพื่อพูดให้เห็นถึงทางเลือกที่เขายังมีอยู่และไม่อยากให้เสี่ยวไปต้องทำเช่นนี้อีกแต่เมื่อเสี่ยวไปได้ยินชื่อของหยินเธอก็แสดงท่าทางไม่พอใจขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดพร้อมเดินเข้าไปบอกกับชายหนุ่มว่าถ้าหากหยินให้เงินจริงๆทำไมถึงไม่รีบทำซะตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะหยวนจึงได้ตอบกลับด้วยท่าทางอ้างบอกยังไม่ค่อยมั่นใจทำให้จิ้งจอกสาวได้เข้ามาโอบกอดเขาด้วยคำพูดที่เธอจะตอบแทนบุญคุณทุกอย่างหากว่ามันเป็นทางที่ช่วยให้หยวนหลุดพ้นจากความทุกข์ของตัวเองไปได้จากนั้นเสี่ยวไปก็ได้หันคอให้กับเขาได้ฉีดยาให้กับเธอแต่หยวนซวยที่ลังเลใจก็ได้หยุดชะงักทุกอย่างก่อนที่เขาจะตัดสินใจโผล่เข้าไปจูบเธอแทนและมันก็เหมือนการแสดงออกถึงความรักที่ชัดเจนส่งผลให้ในดึกคืนนั้นเสี่ยวไปจึงไม่รอช้าที่จะเข้ามากรีดเลือดที่มือของเธอกับหยวนเพื่อทำพิธีกล่าวคำสัตย์สาบานแต่งงานกับเขาตามแบบฉบับธรรมเนียมของปีศาจจิ้งจอกสีเงินไปด้วยความรวดเร็วท่ามกลางความประหลาดใจของชายหนุ่มที่ก็ไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้สุดท้ายทั้งสองก็ได้ลงเอยด้วยการมีซัมติงกันอย่างที่หยวนก็แทบจะเอาตัวไม่รอดจากความแข็งแกร่งของนางจิ้งจอกไปด้วยเหมือนกันระหว่างนั้นผอ.หยินก็กำลังพาทีมของเขามาตรวจสอบสถานบันเทิงสะกดรอยตามสัญญาณเตือนของเสี่ยวไป แต่ก็ดันจับปีศาจผีเสื้อที่ก็คอยทำงานอยู่กับมนุษย์มาหลายสิบปีหยินจึงได้ยื่นข้อตกลงที่จะไม่เอาผิดเธอและกับการที่ปีศาจผีเสื้อจะต้องปล่อยข่าวปลอมแบล็กเมลถึงสิ่งที่มนุษย์ได้กดขี่ข่มเหงให้เธอต้องมาทำงานแบบนี้แต่ปีศาจผีเสื้อที่ผูกพันกับมนุษย์มานานก็ได้ขัดบอกว่าถ้าหากปล่อยข่าวแบบนั้นออกไปโลกทั้งสองคงจะเกิดสงครามเป็นแน่ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้หยินฉุนขาดจนได้เผลอจัดการกับเธอไปด้วยความไม่พอใจในทันทีไม่นานหยินกับทีมก็ได้ตามตัวของเสี่ยวไปกับยวนซุยจนเจอที่สวนสัตว์จังหวะเดียวกันหงก็ได้เข้ามาช่วยถ่วงเวลาเอาไว้จนทั้งสองได้หลุดหนีออกมาได้แต่ก็ยังไม่วายเพราะหยินเป็นปีศาจนกจึงได้บินไปยิงลูกดอกอาบยาคืนสภาพสัตว์ใส่หลังของเธอเข้าอย่างจังและก่อนที่เสี่ยวไปจะหมดสติลงเธอก็ได้เร่งโทรหาปิงปิงเพื่อนสนิทปีศาจกระต่ายที่ก็เป็นดาราสาวในวงการบันเทิงบนโลกมนุษย์และมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สาวจิ้งจอกได้รอดมาได้อย่างหวุดหวิดขณะที่สัญญาณเตือนของหยินที่ปิงปิงได้ทำเอาไว้เพื่อหลบหนีเขาจากการทำงานร่วมกับมนุษย์ก็ดังแจ้งเตือนบอกว่าเขาเริ่มเข้ามาใกล้พวกเธอแล้วด้วยเหมือนกันทำให้ปิงปิงได้เกิดไอเดียที่จะพาเพื่อนทั้งสองไปแปลงโฉมเป็นปีศาจเพื่อไปร่วมฉากหนังฟอร์มยักษ์ที่ก็บังเอิญมีคิวถ่ายซีนระหว่างปีศาจกับมนุษย์กำลังสู้รบกันเข้าพอดีแถมจำนวนนักแสดงที่เข้าฉากก็น่าจะเยอะพอที่จะทำให้เสี่ยวไปกับหยุนซุยได้หลบซ่อนตัวในนั้นไปก่อนได้แต่ถึงอย่างไรก็ไม่สามารถหลบสายตาคมของปีศาจนกอย่างหยินที่ก็ได้เข้ามาตามล่าพวกเธอด้วยเหมือนกันและระหว่างที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนด้วยฉากสู้รบกันอยู่นั้นหยินที่ได้สั่งให้ลูกน้องไปจับตัวพ่อของหยวนที่โรงพยาบาลก็ได้ใช้ไม้ตายนี้เข้ามาข่มขู่ชายหนุ่มโดยการนำพ่อของเขาเป็นตัวประกันท่ามกลางความสับสนที่หยวนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไปด้วยความร้อนใจแต่เมื่อเสี่ยวไปได้เห็นเช่นนั้นเธอจึงไม่รีรอที่จะเข้าไปดึงมือของหยวนฉีดยาให้กับเธอเพื่อที่ปัญหาทุกอย่างจะได้จบลงและก่อนที่นางจิ้งจอกสาวจะหมดสติเธอก็ได้กล่าวคำบอกรักสามีเป็นครั้งสุดท้ายอย่างที่หยวนก็แทบใจสลายไปด้วยเหมือนกัน3 เดือนต่อมาหยวนซวยที่ยังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็มัวแต่เฝ้าเพ้อคิดถึงเสี่ยวไปสุดหัวใจในตอนนี้เขาไม่ได้เป็นหนี้อีกต่อไปแล้วตามข้อตกลงที่หยินได้บอกเอาไว้ขณะที่พ่อของหยวนก็ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชและคอยดุด่าถึงการที่ลูกชายทำให้สายลับสาวได้ถูกจับตัวไปซึ่งพ่อก็ได้เข้าใจว่าเสี่ยวไปคือสายลับในมุมมองของเขานั่นเองแต่แล้วเพียงไม่นานหงก็ได้แอบมาหาหยวนซวยเพื่อหวังจะบุกเข้ามาแก้แค้นให้กับเสี่ยวไปด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่หลังจากที่ได้ยุมหัวกันหยวนก็ได้พยายามยืนยันคำขาดที่จะขอให้หงช่วยให้เขาพบเจอกับเสี่ยวไปอีกครั้งแต่หงก็ได้บอกว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะในตอนนี้เสี่ยวไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วแถมก็ยังถูกขังอยู่ในคุกที่แน่นหนาที่สุดของสำนักงานดูแลปีศาจมีหนำซ้ำข่าวการถูกฉีดยาของเธอก็ทำให้หยวนซวยกลายเป็นคนดังในโลกปีศาจไปเสียแล้วจากการที่ผอ.หยินได้ยกประเด็นเรื่องนี้มาใส่ร้ายเหล่ามนุษย์และมันก็พาให้เหล่าปีศาจทุกตนได้ตระหนักถึงความร้ายกาจของมนุษย์และมองมนุษย์ไม่เหมือนเดิมอีกเลยซึ่งมันก็ตรงกับเจตนาของผอ.หยินที่ก็อยากให้เรื่องทุกอย่างเป็นเช่นนี้เพื่อที่เขาจะได้มีอำนาจสูงสุดในโลกของปีศาจนั่นเองแต่ถึงอย่างไรหยวนก็ไม่ลดละความพยายามที่จะขอให้หงพาเขาเข้าไป ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม จากนั้นฮงที่เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าหยวนเคยเป็นนักแสดงมาก่อน ก็ได้เกิดไอเดียที่จะพาตัวหยวนไปที่ร้านของปีศาจแพนด้า เพราะเมื่อหลายปีก่อน ปีศาจแพนด้าเคยปลอมตัวเป็นฮงเพื่อแอบเข้าไปเยี่ยมเมียในคุก แต่เมื่อถูกจับได้ ฮงก็ยอมปล่อยตัวของเขาออกมาโดยไม่เอาเรื่องอะไรทำให้ปีศาจแพนด้ายังคงติดหนี้บุญคุณกับเขาอยู่ ซึ่งฮงก็ได้ขอให้ปีศาจแพนด้าจัดการแปลงโฉมเปลี่ยนให้หยวนซวยได้กลายเป็นผอ.หยิน ก่อนที่ทั้งสองจะได้แอบลักลอบเข้าไปยังคุกใต้ดินขององค์กรได้สำเร็จไปอย่างง่ายดาย แต่เมื่อได้เจอกับเสี่ยวไป เธอก็จำเขาไม่ได้ หยวนจึงได้ถอดหน้ากากออกเพื่อยืนยันตัวตน แต่ก็ยังไม่วายถูกจิ้งจอกสาวอาละวาดทำร้ายร่างกาย จนหยวนได้โชว์แผลเป็นที่มือ สัญลักษณ์สาบานรักขอแต่งงานเมื่อครั้งก่อน พร้อมกับดึงเธอเข้ามาจูบด้วยความสำนึกผิดเป็นอย่างมาก ซึ่งมันก็ทำให้เสี่ยวไปเริ่มนิ่งขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์ จากนั้นฮงกับหยวนก็ไม่รอช้าที่จะเร่งพาเสี่ยวไปออกมาจากห้องขัง ด้วยการเล่นละครตบตาวางอำนาจกับเจ้าหน้าที่ปีศาจที่คอยคุ้มกันอยู่ แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อผอ.หยินตัวจริงได้โผล่มาประจันหน้าเข้าอย่างจังทำให้หยวนซวยต้องพยายามเล่นมุกมากมาย เพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าเขาคือผอ.ตัวจริง แต่ด้วยความที่หยินเป็นปีศาจนก เขาจึงพิสูจน์ตัวเองด้วยการกางปีกให้กับทุกคนได้ดู ซึ่งมันก็เป็นความสามารถที่หยวนซวยก็ไม่สามารถเลียนแบบได้ และเมื่อโป๊แตกการต่อสู้สู่ความชุลมุนก็ได้เริ่มต้นอีกครั้ง จนเหลือเพียงแค่หยินกับหยวนที่ยังคงยืนอยู่ โดยท่าทางก็แทบจะเอาตัวไม่รอดกันทั้งคู่ แต่ด้วยความคับแค้นใจอันแรงกล้า ก็ทำให้หยินใช้กริชเล่มแหลมแทงเข้าไปที่หน้าอกของหยวนซวยท่ามกลางสายตาของเสี่ยวไปที่ก็ยังไม่คืนสติดี แต่แล้วเสียงร้องอันเจ็บปวดของหยวนก็ดันทำให้ความทรงจำทุกอย่างของเธอได้กลับคืนมาอีกครั้ง ก่อนที่เสี่ยวไปจะได้เร่งเข้าไปเล่นงานหยิน ด้วยการเหวี่ยงเขาหลุดลอยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไปในที่สุด จากนั้นจิ้งจอกสาวก็ได้เร่งมาดูอาการของสามี ด้วยความรนลานกลัวว่าเขาจะตาย ซึ่งหยวนซวยก็ได้กระซิบราวกับจะสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยคำพูดที่ว่าช่วยรีบโทรเรียกรถพยาบาลให้ที และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้หยินที่หมดฤทธิ์ก็ถูกจับขังคุกด้วยความผิดที่เขาพยายามปั่นป่วนโลกปีศาจกับโลกมนุษย์ให้เข้าใจผิดกัน จากสภาพจิตใจที่ไม่ปกติของเขา ขณะที่ฮงก็ได้ขึ้นมาเป็นผอ.ใหญ่ พร้อมกับได้ยื่นแบบร่างเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างปีศาจกับมนุษย์ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้สำเร็จ และเพียงไม่นานเรื่องราวของทั้งสองโลกก็ได้มาหลอมรวมบรรจบกันได้อย่างลงตัว เผยให้เห็นหยวนซุยกับเสี่ยวไปกำลังนั่งรถไฟใต้มหาสมุทรไปเยี่ยมแม่ของปีศาจสาว ราวกับสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติที่แสนพิเศษของพวกเขา มีหนำซ้ำไม่กี่ปีให้หลัง ทั้งสองก็ได้มีลูกคนแรกด้วยกันไปในที่สุด โดยที่เสี่ยวไปก็ได้เล่าบอกให้กับลูกว่าโอกาสที่เราได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นพรหมลิขิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ